สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบ้านเขาเมืองเราทุกท่านครับผมอาจารย์หลังจิตเกษมงามนินกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้จะมาคุยกันเรื่องของ solar storm หน่อยนะครับพายุสุริยะจากดวงอาทิตย์นะครับสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคมที่ผ่านมาเห็นข่าวริชาร์ดแบรนสันนะฮะ CEO เป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Virgin Galactic นะครับก็ทำการ บินปฐมฤกษ์ flight ท่องเที่ยวอวกาศเป็นครั้งแรกของบริษัท Virgin นะครับ ก็ ประสบความสำเร็จอย่างงดงามนะครับก็ประกอบกับช่วง ที่ ริชาร์ดแบรนสันได้บินไปกับ Virgin Galactic เนี่ยนะฮะไปสู่ Outer Space นะครับก็คือว่าไปที่ขอบอวกาศของโลกเนี่ยนะฮะแล้วก็ไปได้ทดสอบสภาวะไร้น้ำหนัก ด้วยที่นั่นนะฮะก็มี ผู้โดยสารก็มีริชาร์ดแบรนสันแล้วก็มีพนักงานของบริษัท Virgin Galactic ไปอีก3คนทั้งหมด4คนแต่จริงๆแล้วตัวเครื่องบินยานอวกาศเนี่ยรับได้ถึง16คนนะครับแต่ว่าข่าวมาล่าสุดก็คือในช่วงตั้งแต่วันที่3กรกฎาคมก่อนหน้าที่ริชาร์ดแบรนสันจะขึ้นบินเล็กน้อยนะครับ มีทางศูนย์เฝ้าติดตามระวังคลื่นพายุสุริยะของดวงอาทิตย์เนี่ยได้ประกาศเตือนว่าดวงอาทิตย์ได้ปล่อยคลื่นสุริยะ ความเข้มสูง พลังงานสูงเนี่ยนะครับมาตั้งแต่วันที่3กรกฎาคมแล้วก็คาดว่ามีอันตรายนะฮะก็คือมีรังสีที่เป็นอันตรายต่อ สิ่งมีชีวิตแล้วก็ต่อชาวโลกแล้วก็ต่อระบบไฟฟ้าระบบ สื่อสารต่างๆเนี่ยก็ประมาณสัก 3-4 วันหลังจากนั้นก็เฉียดฉิวนิดเดียวนะครับ ก็ วันนี้เราก็เลยอยากจะมา ทำความรู้จักกับตัว Solar Storm นะฮะหรือพายุสุริยะว่าคืออะไรนะครับ พายุสุริยะเนี่ยประกอบด้วย ส่วนสำคัญ2ส่วนนะครับก็คือ Solar Flare กับ Corona Mass Ejection นะครับ Solar Flare ก็คือคลื่นรังสีความถี่สูงพลังงานสูงนะครับประกอบด้วยคลื่น Ultraviolet X-ray และก็ Gamma Ray นะครับซึ่งก็เป็นคลื่นที่มีพลังงานสูงที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตแล้วก็ยังสามารถทำให้มีผลกระทบกระเทือนต่อระบบ สื่อสารระบบการทำงานต่างๆที่ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าบนพื้นโลกด้วยนะครับอีกส่วนหนึ่งคือ Corona Mass Ejection นั่นก็คือ เป็นพลาสมาอะตอมของไฮโดรเจนที่เป็นวัสดุสำคัญนะฮะเป็นธาตุสำคัญของดวงอาทิตย์นะครับซึ่ง ก็เมื่อมีดวงอาทิตย์มีความร้อนมีพลังงานสูง แล้วก็ทำให้เกิดการปะทุของอนุภาคที่มีพลังงานสูงที่อยู่ภายในนี้ออกมาตามจุดดับของดวงอาทิตย์นะครับแล้วก็พ่นออกมาผสมกับ solar flare นะครับซึ่งก็เป็นอนุภาคที่มีพลังงานสูงแล้วก็เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตบนพื้นโลกด้วยเช่นกันนะครับ ทั้ง solar flare แล้วก็ตัวโคโรนาพลาสมาเนี่ยนะครับก็ล้วนมี เป็นอันตรายมากต่อมนุษย์นะครับแล้วก็รวมกันทั้ง2อันเนี่ยเรียกว่าพายุสุริยะหรือ solar storm นะครับ มีอันตรายแต่ทำไมมนุษย์บนโลกเราจึงยังมีชีวิตและก็การดำเนินชีวิตปกติอยู่ได้ก็ต้องขอบคุณ โลกที่มีสนามแม่เหล็กห่อหุ้มไว้นะครับถ้าไม่มีสนามแม่เหล็ก โลกห่อหุ้มตัวโลกไว้นะครับพายุสุริยะก็จะพัดกระหน่ำเข้ามายังผิวโลกแล้วก็ทำให้ สิ่งมีชีวิตต่างๆได้รับอันตรายแล้วก็สูญพันธุ์ไปนะครับรวมถึงสิ่งของต่างๆด้วยยกตัวอย่างเช่นบนดาวอังคารนะครับดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวที่ ไม่มีน้ำไม่มีชั้นบรรยากาศเบาบางมากนะครับซึ่งตามหลักฐานเนี่ยพบว่าดาวอังคารเนี่ยเคยมีน้ำแล้วก็เคยมีชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นมากกว่านี้แต่เนื่องจาก ด้วย กลไกภายใน ของแกนของดาวอังคารที่เปลี่ยนไปนะครับทำให้สนามแม่เหล็กของดาวอังคารเนี่ยหายไปดาวอังคารก็เลยไม่มีสนามแม่เหล็กมาห่อหุ้มเหมือนเป็นโล่กำบัง พายุสุริยะจากดวงอาทิตย์ให้มาทำร้ายตัวชั้นบรรยากาศและก็น้ำได้นะครับไม่เหมือนโลกของเรานะครับโลกเรามีแกนกลางที่ร้อนหลอมมีแร่ธาตุนะฮะที่หลอมละลายแล้วก็เคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาก็ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กโลกห่อหุ้มไว้นะครับซึ่งสนามแม่เหล็กถ้าเราสามารถมองจินตนาการเห็นเส้น แรงแม่เหล็กที่ห่อหุ้มโลกไว้นะนั่นแหละคือเกราะป้องกันตัวพายุสุริยะนะฮะซึ่งประกอบด้วย solar flare แล้วก็ตัวโคโรนาพลาสมา ของดวงอาทิตย์นะฮะเป็นอนุภาคพลังงานสูงนะครับ ตัว solar flare กับตัว corona mass ejection ที่พ่นเจ้า พลาสมา อะตอมของไฮโดรเจนออกมาแล้วก็แพร่ออกมาถึงโลกเนี่ย น่าสนใจตรงที่ว่ามันออกมาตรงจุดดับของดวงอาทิตย์นะครับ เรามองเห็นจุดดับของดวงอาทิตย์ได้จากพื้นโลกนะฮะถ้าเป็นจุดดับขนาดเล็กก็ต้องมองผ่าน กล้องส่องดู กล้องโทรทัศน์นะฮะส่องดูดาวนะครับแต่สำหรับ จุดดับบนดวงอาทิตย์ขนาดใหญ่เราสามารถมองเห็นด้วยตาได้ด้วยนะครับซึ่งจุดดับของดวงอาทิตย์เนี่ยก็เป็นบริเวณที่เหมือนกับว่าเป็นจุดที่เป็นรูของดวงอาทิตย์ที่ทำให้ ตัวสนามแม่เหล็ก ภายในของ สนามแม่เหล็กภายในของดวงอาทิตย์นะฮะรวมถึงตัวพลาสมา ของอะตอมไฮโดรเจนที่อยู่ภายในของดวงอาทิตย์เนี่ยมันพ่นออกมาทางรูนี้ได้นะครับนี่ก็คือเป็นต้นเหตุนั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นจุดดับของดวงอาทิตย์เกิดขึ้นเนี่ยนั่นก็เราก็จะมนุษย์เนี่ยก็จะ สามารถคาดการณ์ได้ว่าเราจะมีพายุสุริยะจากดวงอาทิตย์เนี่ย พัดกระหน่ำเข้ามาที่โลกนะครับก็ สิ่งที่ทำให้เกิดก็คือว่าเจ้า solar flare แล้วก็ตัวโคโรนา พลาสมา อะตอมที่มีพลังงานสูงเนี่ยเขาทั้งสองตัวได้มีสนามแม่เหล็กมาด้วยนะครับ นั้นเป็นรังสีที่มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า พัดกระหน่ำมายังโลกของเรานะครับมาชนกันกับสนามแม่เหล็กโลกก็เกิดทำให้ ความเข้มสนามแม่เหล็กของโลกบริเวณขั้วโลกเหนือมีความเข้มมากเป็นพิเศษก็ทำให้เกิดแสงออโรรานั่นเองนะครับแต่กรณีที่ มี สนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์ที่มากับ solar storm มาเจอกับสนามแม่เหล็กโลกเนี่ยก็จะผสมกันทำให้เกิดออโรราสีแดงนะครับ คราวนี้เรามาดูกันว่า solar flare กับพลาสมาอะตอมของไฮโดรเจนออกมาจากจุดดับของดวงอาทิตย์ผสมกันมาเป็นพายุสุริยะ solar storm เพื่อพัดมายังโลกเนี่ย มาได้อย่างไรนะครับ ต้องไปดูว่าภายในดวงอาทิตย์เนี่ยประกอบด้วยไฮโดรเจน ซึ่งมีพลังงานสูงมากแล้วก็มีความร้อนสูงมากนะครับ เพราะว่าภายในดวงอาทิตย์เราใช้ไฮโดรเจนเป็นเชื้อเพลิงสำหรับปฏิกิริยานิวเคลียร์แบบฟิวชันนะครับในปฏิกิริยานิวเคลียร์แบบฟิวชันก็คือปฏิกิริยาที่ไฮโดรเจนอะตอม มารวมตัวกัน กลายเป็น ฮีเลียม แล้วก็ปล่อยความร้อนออกมานะครับปฏิกิริยานี้ เป็นปฏิกิริยานิวเคลียร์ที่ โลกเราพยายามสร้างและเลียนแบบอยู่นะครับเพราะว่าเป็นพลังงาน ความร้อนที่ สะอาดนะครับไม่เหมือนปฏิกิริยานิวเคลียร์โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบัน ที่เราใช้เชื้อเพลิงเป็นแร่กัมมันตภาพรังสีนะครับแต่ปฏิกิริยานิวเคลียร์แบบฟิวชันบนในดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นแบบ ที่ใช้เชื้อเพลิงเป็นไฮโดรเจน ความร้อนเกิดจากการที่ไฮโดรเจนอะตอมมารวมกันเป็นธาตุที่ใหญ่ขึ้นก็คือฮีเลียมนะครับแล้วก็เวลาธาตุเกิดการรวมตัวกันเนี่ยก็จะปล่อยพลังงานความร้อนออกมาความร้อนนั่นแหละก็คือความร้อนที่ดวงอาทิตย์ปล่อยออกมายังโลกเรานะครับคราวนี้ในแกนกลางของโลกเนี่ย ขอโทษครับในแกนกลางของดวงอาทิตย์ มีความร้อนสะสมสูงมากเพราะว่ามีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อยู่ในนั้นนะครับและอะตอมของ ไฮโดรเจน ก็ มีความร้อนสูงมีความดันสูงนะครับร้อนจนกระทั่ง ตัว อิเล็กตรอนที่โคจรอยู่รอบนิวเคลียสของอะตอมของไฮโดรเจนเนี่ยหลุดออกไปหมดเลยนะครับคือไม่สามารถที่อะตอมไม่สามารถที่จะดึงดูดตัวอิเล็กตรอน ให้โคจรรอบอะตอมอยู่ได้นะครับก็เกิดอิเล็กตรอนอิสระวิ่งเป็นอิสระอยู่ในภายในดวงอาทิตย์นะครับซึ่งก่อการเคลื่อนที่อย่างอิสระของอิเล็กตรอนภายในดวงอาทิตย์เนี่ยก็ก่อให้เกิดสนามแม่เหล็ก ขึ้นนะครับแล้วก็สนามแม่เหล็กตัวเนี้ย มียิ่งมีค่ามากขึ้นก็จะก่อให้เกิดการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนมากขึ้นเมื่ออิเล็กตรอนเคลื่อนที่มากขึ้นก็จะก่อให้เกิดสนาม แม่เหล็กมากขึ้นก็เป็นระบบทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับแต่ปฏิกิริยาทั้งหมดนะการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนแล้วก็สนามแม่เหล็ก ที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนจะถูกขังอยู่ในดวงอาทิตย์ไม่หลุดออกมาอันนั้นเป็นเพราะ แรงดึงดูดของดวงอาทิตย์ที่ดึงเข้าหาศูนย์กลางนะครับซึ่ง มี อย่างที่เคยคุยไว้ในคลิป ที่แล้วนะครับว่า ดวงอาทิตย์ที่เราเห็นเป็นผิวกลมๆอยู่ได้เนี่ยก็เพราะว่าเกิดสมดุลระหว่างแรงที่ดวงอาทิตย์ค่ามวลสูงมากเนี่ยดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าหาศูนย์กลางในขณะเดียวกันปฏิกิริยานิวเคลียร์แบบฟิวชั่นที่ใช้ไฮโดรเจนเป็นเชื้อเพลิงเนี่ยนะครับก็ ปล่อยความร้อนออกมามหาศาล นะครับเกิดความร้อนแล้วก็ความดันก็เกิดแรงดันออก นะฮะแรงดันออกเท่ากับแรงดึงดูดที่ดึงทุกอย่างเข้าหาศูนย์กลางก็ทำให้ดวงอาทิตย์เนี่ยไม่แฟบ ไม่ยุบหายไปก็กลายเป็นดวงอาทิตย์ดวงโตๆที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนะครับซึ่งอนาคตก็จะแฟบแล้วก็ดับหายไปเมื่อ เชื้อเพลิงของปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันก็คือไฮโดรเจนหมดไปนะครับคราวนี้กลับไปที่ตัว ไฮโดรเจนที่อยู่ในดวงอาทิตย์เนี่ยมันเนื่องจากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่อุณหภูมิสูงมากๆๆนะครับจนบอกค่าไม่ได้เนี่ยนะฮะก็ทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยหลุดออกมาจากอะตอมทั้งหมดแล้วก็เคลื่อนที่เป็นอิสระแล้วก็ก่อให้เกิด สนามแม่เหล็กความเข้มสูงนะครับวันดีคืนดีสนามแม่เหล็กบางจุด ของในดวงอาทิตย์เนี่ยบางจุดมันเข้มข้นมากมากกว่าจุดอื่นเป็นพิเศษนะครับก็ก่อให้เกิดการทะลุ สนามแม่เหล็กเนี่ยทะลุผิวดวงอาทิตย์ออกมานะครับก็การที่สนามแม่เหล็กทะลุผิวดวงอาทิตย์ออกมาเนี่ยนั่นก็คือทำให้เกิดจุดดับบนดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น มนุษย์เนี่ยเราใช้กล้องส่อง ดูดาวนะครับส่องผิวพื้นผิวของดวงอาทิตย์เราก็ได้เรียนรู้ว่าจุดดับของดวงอาทิตย์เนี่ยจะเกิดเป็นคู่นะครับเพราะว่ามันเกิดจุดดับของดวงอาทิตย์เกิดจากสนามแม่เหล็ก ที่อยู่ภายในที่เกิดจากพลาสมาอะตอมเนี่ยมันพุ่งทะลุออกมาใช่ไหมครับเมื่อสนามแม่เหล็กพุ่งทะลุออกมาเนี่ยสนามแม่เหล็กมันเป็นลักษณะของเส้นวงกลมนะที่ต้องวิ่งกลับนะวิ่งจากขั้วเหนือไปขั้วโลกใต้ประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องวิ่งกลับนะฮะมันวิ่งออกมาทะลุออกมาก็ตรงนั้นก็เป็นจุดดับใช่ไหมครับมันก็ต้องวิ่งทะลุกลับเข้าไปในอีกจุดหนึ่งนะฮะก็ก่อให้เกิดปรากฏการณ์ที่ เมื่อมีจุดดับของดวงอาทิตย์บนผิวของดวงอาทิตย์เนี่ยก็จะต้องมีเป็นคู่นะฮะคือจุดหนึ่งเนี่ยเป็นจุดที่ สนามแม่เหล็กพุ่งออกมาและอีกจุดหนึ่งเป็นจุดที่สนามแม่เหล็ก ของดวงอาทิตย์เนี่ยพุ่งกลับเข้าไปนะครับก็จะเป็นคู่คู่กันไปแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นการที่มีเส้นแรงแม่เหล็กเปล่งออกมาจากพื้นผิวดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับไอ้ตัวเส้นแรงแม่เหล็กเนี่ยนะครับก็ทำให้เกิดการ เหนี่ยวนำนะทำให้เกิดรังสี ที่เปล่งออกมานะครับตัวรังสีนี้ก็จะประกอบด้วยทั้งรังสีอัลตราไวโอเลตเอ็กซ์เรย์และแกมมาเรย์ทั้ง3ตัวนี้รวมกันเรียกว่า solar flare นั่นเองนะครับ solar flare เนี่ยก็จะพุ่งออกทุกทิศทุกทางนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ยังมายังโลกเรานะครับก็จะเห็นว่า solar flare เนี่ยจะเกิดณบริเวณที่ เป็นจุดดับ ของดวงอาทิตย์นะฮะเกิดจากบริเวณ เส้นแรงสนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์นะซึ่ง เส้นแรงสนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์เนี่ยจะพุ่งออกจากจุดดับของดวงอาทิตย์แล้วก็วกกลับเข้าไปที่อีกจุดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเวลามนุษย์นาซาจะเตือนว่าช่วงเวลาใดเนี่ยจะมีรังสีเอ็กซเรย์รังสีแกมมาเรย์ จากดวงอาทิตย์เป็นปริมาณมากพุ่งเข้าหาโลกเนี่ยนะครับก็ต้องนักวิทยาศาสตร์ก็คือใช้วิธีส่องหา การเปลี่ยนแปลงของจุดดับของดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับเมื่อไหร่ส่องเห็นจุดดับของดวงอาทิตย์ ปุ๊บเนี่ยก็รู้เลยว่าจะต้องมีสนามแม่เหล็กเส้นแรงของสนามแม่เหล็กเนี่ยพุ่งออกมานะครับแล้วก็ก่อให้เกิดการเหนี่ยวนำให้เกิด ตัวรังสีที่เป็นอันตรายต่อชาวโลกของเรานะครับ ตัวจุดดับของดวงอาทิตย์เนี่ยมีเกิดแล้วก็มีดับด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับคือมันเกิดขึ้นจากการที่ สนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์ภายในมีความเข้มสูงณบริเวณนั้นๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะพุ่งทะลุพื้นผิวของดวงอาทิตย์ออกมาได้แล้วก็มา เหนี่ยวนำทำให้เกิดรังสีขึ้นนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ ไม่นานด้วยนะฮะเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยตัว สนามแม่เหล็กภายในดวงอาทิตย์ก็เกิดการเกลี่ย สมดุลกันนะครับก็ทำให้ เส้นสนามแม่เหล็กภายในดวงอาทิตย์เนี่ยสมดุลพอเข้าสู่สภาวะสมดุลคือไม่มี ความเข้มของสนามแม่เหล็กจุดใดจุดหนึ่งมากเกินไปเนี่ยนะครับตัวจุดดับของดวงอาทิตย์ก็จะหายไปนะครับเพราะฉะนั้นจุดดับบนพื้นผิวของดวงอาทิตย์เนี่ยมีเกิดแล้วก็มีหายด้วยนะครับก็ไซเคิลของการเกิดจุดดับบนดวงอาทิตย์แล้วก็จุดดับบนดวงอาทิตย์หายไปเนี่ยเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ 22 ปีนะครับเพราะฉะนั้นทุกๆ 22 ปีเนี่ยก็จะมีปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่าพายุสุริยะ ที่สามารถทำอันตรายต่อมนุษย์แล้วก็ สิ่งประดิษฐ์ ต่างๆนะฮะรวมถึงระบบสื่อสารดาวเทียมนักบินอวกาศรวมถึงริชาร์ดแบรนสันที่ ไปท่องอวกาศในช่วงนั้นเนี่ยตัวยานของ Virgin Galactic ที่ริชาร์ดแบรนสันเดินทางไปด้วยเนี่ยก็ต้องมีคุณสมบัติพิเศษในการที่จะป้องกันคลื่นรังสี ที่มีอันตรายนะฮะพวกเอ็กซเรย์พวกอะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตนะครับเพราะว่ารังสีพวกนี้มันวิ่งทะลุเซลล์วิ่งทะลุทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแล้วก็วิ่งทะลุเซลล์ของร่างกายของเรานะครับถ้ามันไปวิ่งทะลุไปเผอิญไปโดน โครโมโซมที่อยู่ในเซลล์ของเรานะครับก็ทำให้โครโมโซมของเราเนี่ยผิดเพี้ยนนะครับหรือไปทำลายตัวเซลล์ภายในร่างกายทำให้เกิดการเป็นมะเร็งก็ได้นะครับ นี่ก็คือที่มาของ solar storm หรือพายุสุริยะนะครับแล้วก็น่าสนใจที่ว่ามันถูกปล่อยออกมาตามจุดดับของดวงอาทิตย์นะครับแล้วก็จุดดับของดวงอาทิตย์ก็เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปแล้วก็เปลี่ยนจุดได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น cycle ของการเกิดพายุสุริยะก็คือ 22 ปีแล้วก็ครั้งต่อไปที่จะเกิดพายุสุริยะรุนแรงต่อโลกของเราเนี่ยก็คือในปี 2025 นะครับ เคยมี การเกิดพายุสุริยะรุนแรงแล้วก็มีผลต่อ สิ่งต่างๆในโลกเนี่ย2ครั้งที่ผ่านมานะครับก็คือในปี 2510 นะฮะ พายุสุริยะที่มาจากดวงอาทิตย์เนี่ยรุนแรงมากจนกระทั่งทำให้ ระบบ ระวังภัยในการ ระวังภัยระบบเตือนภัยขีปนาวุธหัวรบนิวเคลียร์ข้ามทวีประหว่างอเมริกากับรัสเซียเขาเรียกว่าทำงานผิดพลาดนะครับทำให้อเมริกาคิดว่าจะมีเป็นการ false alarm นะครับเพราะว่าคลื่นรังสีพายุสุริยะเนี่ยเขามีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับแล้วก็ ระบบเตือนภัย ทางอากาศเนี่ยเขาก็ใช้วิธีตรวจจับ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองนะฮะที่มากับที่เกิดจากการระบบขีปนาวุธทั้งหลายนะครับก็ทำให้ตอนนั้นอเมริกาก็ ตกใจว่าเฮ้ยรัสเซียจะยิงขีปนาวุธหัวรบนิวเคลียร์ข้ามทวีปหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับเกือบจะเกิดสงครามอันนั้นก็อันหนึ่งนะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็เกิดในปี 2003 นะครับ 2003 นะฮะก็คือเกิดพายุสุริยะรุนแรงอีกครั้งหนึ่งในเดือนตุลาคมก็ทำให้ ระบบ ดาวเทียมของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยรวนแล้วก็ไม่ทำงานไปเลยนะครับเป็นวันๆนะครับกันนี้ก็เป็นผลกระทบจากพายุสุริยะ solar storm ของดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ